มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที
ไส้ของพี่เซสุกพอดีเลยค่ะ อื
อาจจะมีอะไรที่ไม่
ม
หอมมากๆเลยค่ะพี่เซ
คาดเดา เชฟ
น่าทานด้วย
น้อยฉันคิด
งั้นเดี๋ยวพี่เซ
ลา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 
แกะออกมาแล้วหั่นให้ซันนี่ชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม
เหมือน
อ่า เอาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม
ร้อนไหมอ่ะ
ฟันค่ะ ร้อนมากเลย
กลิ่นหอมมากเลยค่ะพี่เซ
อืม งั้นไส้เสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่เซขอตัวไปเอากระเป๋ามาใส่ก่อนนะคะ
เอากระเป๋ามาทำไมคะ
อ่า พ็อกเก็ตแปลว่าอะไรอะคะ
กระเป๋าค่ะ
นี่ไงคะ แป้งพิตต้ากระเป๋าแซนด์วิชของพี่เซ
พี่เซเล่นแบบนี้ตอนนี้ตามไม่ทันเลยค่ะ
อ่า งั้นเรามาตัดกันเลยดีกว่า ระวังนะ แล้วเราก็วางเสิร์ฟบนถาดไม้อย่างนี้เลยเนาะ อ่า อาจจะทานคู่กับโยเกิร์ตนิดหน่อย
ยกกันเจ
โยเกิร์ตรสจืด
เพิ่มสีสันด้วยเลมอนนะคะ
ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พ็อกเก็ตแซนด์วิชของพี่เสก
เดี๋ยวดูของซันนี่นะคะ รับรองว่าแซนด์วิชจะคิดกูดสุดๆเลยค่ะ เริ่มจากตักไส้ลงบนขนมปัง
เอาให้เต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งวางไว้ข้างบนค่ะ
เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นกระเป๋ายังไงอะคะซันนี่
ใช้พิมพ์อันนี้ค่ะ พี่เซช่วยกดพิมพ์ลงบนขนมปังให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แล้วกดลงไปเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม อืม โหยเท่จังเลย
ขอกินหน่อย
กินหน่อย <laughs> โอ้โห
ตอนนี้ได้กระเป๋าเหมือนพี่เซแล้ว หันขึ้นจะได้เห็นว่าไส้มันน่าทานขนาดไหน
โอเค น่าทานขนาดไหนคะ
น่าทานไหมคะแซนด์วิชของซันนี่
อืม นี่ค่ะตัวช่วย
พี่เซรู้ใจซันนี่ที่สุดเลย
อืม งั้นพี่เซช่วยซันนี่จัดสลัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า โอเค
อื
อืม แล้วก็ใส่ผักสลัดเข้าไปด้วยนะคะ
ใส่แอปเปิ้ลด้วยค่ะ
โอ้โห อาหารเช้าแบบ healthy มากๆเลย
มีเขียวแล้วต้องมีเหลืองด้วยค่ะ
โอเค เหลืองแดงเขียวครบทุกสีเลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
เย่เสร็จแล้วค่ะพ็อกเก็ตแซนด์วิชในกล่องเบนโตะแค่นี้ก็พกพาไปทุกที่แล้วค่ะ
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว
น่าทานมากๆเลยค่ะซันนี่ไอเดียเจ๋งไปเลย
ลองทำไปชิมไปสักที
ได้ข่าวว่าพิตต้าก็มีไอเดียเจ๋งเหมือนกัน
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟ
เราไปดูไอเดียของพิตต้าในช่วงเชฟน้อยแคนดูกันเลยนะคะ
น้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด
โอเค ช่วงเชฟน้อยแคนดู ร่วมสร้างสรรค์โดย เอนฟาโกร เอ พลัส
สวัสดีค่ะ ช่วงเชฟน้อยแคนดูวันนี้พิตต้ามีไอเดียทำขนมปัง ที่ทานยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ แบบเจ็ดวันเจ็ดหน้าไปเลย เริ่มจากวันจันทร์สีเหลือง พิตต้าจะทาด้วยทูน่าสเปซโปะหน้าด้วยมะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วค่ะวันจันทร์ วันที่สองวันอังคารค่ะ ใช้ชีสรสแฮม แล้วใส่แฮมกับแครอทตามลงไปค่ะ จานนี้พลังงานเต็มที่เลยค่ะ ต่อไปวันพุธ จะใช้ชีสรสเห็ดค่ะ แล้วใส่แตงกวาทับลงไปค่ะ ต่อไปวันพฤหัสสีส้ม พิตต้าจะใช้แยมราสเบอร์รี่ตกแต่งด้วยลูกบลูเบอร์รี่ค่ะ จานนี้น่ากินสุดๆเลย ต่อไปวันศุกร์สีฟ้า พิตต้าจะทาครีมชีสค่ะ และใส่ลูกบลูเบอร์รี่ไปเหมือนกันค่ะ ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พิตต้าจะทาด้วยบลูเบอร์รี่ครีมชีสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เจ็ดวันเจ็ดหน้าไม่มีเบื่อเลย แซนด์วิชของพิตต้าอร่อยสุดๆไปเลย แล้วที่ขาดไม่ได้จะต้องทานคู่กับเครื่องดื่มที่มีประโยชน์อย่างนม ยู เอส ที กล่องนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราควรดื่มนมวันละสองกล่อง เพื่อให้ได้สารอาหารสำคัญอย่างเพียงพอ พิตต้าขอไปปิกนิกกับแซนด์วิชอร่อยๆต่อ วันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้โหซันนี่ห่อเบนโตะซะสวยเชียวจะเอาไปทานที่ไหนคะเนี่ย
ซันนี่จะเอาไว้ทานที่โรงเรียนค่ะ แต่ตอนนี้ซันนี่ขอทานของพี่เซก่อนนะคะ
<laughs> ซันนี่ขี้โกงที่สุดเลย เก็บของตัวเองไว้ทานที่โรงเรียนแล้วก็แอบทานของคนอื่นก่อน <laughs> แต่โอเคเห็นเป็นซันนี่นะเนี่ย งั้นก่อนเรามาทานแซนด์วิชเรามาลาเพื่อนๆกันก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วกลับมาสนุกคิดสนุกปรุงกันใหม่สัปดาห์หน้าทางรายการ
คิดเชฟเชฟน้อยช่างคิดค่ะ
ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินเลย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที
เขาว่ากันว่าเฉาก๊วยทำมาจากหญ้าแต่ว่าจะใช่หรือเปล่า
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
สัปดาห์หน้าพี่เซและน้องพิตต้าจะพาไปไขความลับพร้อมทำเมนูเฉาก๊วยแสนอร่อย
น้อยฉันคิด ลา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  ให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิดลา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 
อย่าพลาดชมกันนะคะ